สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chaniporn Praditthamrong ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจ๋า อายุ 20 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ปี 2 คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขาเทคโนโลยีสื่อดิจิตอลค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ก็เรียนจบม.6 มาค่ะ ที่โรงเรียนมัธยมด่านสำโรง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ด้วย สายศิลป์จีนค่ะ ดิฉันเป็นลูกคนเดียวค่ะ ที่ครอบครัวก็จะมีพ่อแม่แล้วก็ดิฉันค่ะ ส่วนงานอดิเรกนะคะ ก็เป็นคนชอบสะสมเครื่องสำอางค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องสำอางทั้งหมดของจ๋านะคะ ก็ที่มีเยอะสุดคืออันนี้ค่ะ ลิปสติกนะคะ มีประมาณไม่ได้นับอะ20 กว่าแท่ง น่าจะเกือบ 30 แล้วก็ อันนี้เป็นแปรงนะคะ ที่ใช้ตลอด แล้วก็ ที่ใช้ตลอดเลยเนี่ย ที่ใช้ประจำก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะ ไว้เวลาแบบวันสบายๆ ส่วนอันนี้มันจะเป็นรองพื้นไว้วันที่แบบไปไหนแบบแต่งหน้าหนักๆ ก็จะใช้รองพื้นนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นอายแชโดว์ชอบใช้อายแชโดว์ของ The Balm มากที่สุดเลย อันนี้จะใช้บ่อยสุดนะคะ แล้วก็ ตัวปัดแก้มกับไฮไลท์เนี่ยจะชอบใช้ของอันนี้ LA Girl นะคะ มันจะ ปัดแก้มได้2อันแล้วก็ contour แล้วก็ไฮไลท์ด้วยมันก็จะครบก็จะใช้บ่อยนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นเครื่องสำอางทั้งหมดที่จะมีแล้วก็สะสมนะคะ แล้วก็งานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบออกกำลังกายค่ะ ก็จะมีการวิ่งนะคะ แล้วก็เข้าฟิตเนสเป็นบ้างบางวันค่ะ ขอบคุณค่ะ